แนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ป้ามวยไทยพาไปดูหวย ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกันกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่นิตยสารรวยทั่วไทย ฉบับอุดมโชค รวยเร็ว รวยแรง รวยโลด งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหก เริ่มจากเลขหลวงชิงชัยก่อนนะคะ เด่นบนงวดนี้ให้เด่นสี่ รองเจ็ด ชุดสองตัวบนงวดนี้มี สี่ห้า สี่หนึ่ง สี่สาม สี่แปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม และเจ็ดแปด ส่วนชุดสามตัวเต็งโต๊ดงวดนี้มี หกสี่หนึ่ง แปดสี่ห้า และสามสี่แปด ส่วนชุดล่าง เด่นล่างงวดนี้ให้เด่นสี่ เด่นหก เด่นแปด เด่นที่สุดให้เด่นสี่ ชุดสองตัวล่างงวดนี้มี สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่ศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า หกศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า และแปดศูนย์ แนวทางเลขเด็ดโดยหลวงชิงชัย ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้นะคะ ดาบเหล็กทิศทางดวงดาว แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหก เลขเด่นงวดนี้ให้เด่นสี่ เด่นเจ็ด เด่นห้า สามตัวมาหนึ่งตัวแน่นอน เลขอาจารย์เก้าสำนัก งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหก เลขเด่นงวดนี้ให้เด่นห้า เด่นเจ็ด ชุดสามตัวเต็งโต๊ดงวดนี้ มี สองห้าสาม แปดห้าหก และสองเจ็ดสาม ส่วนชุดคู่โต๊ดบนล่างงวดนี้มี ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก เจ็ดศูนย์ และเจ็ดสาม แนวทางเลขเด็ดจากอาจารย์เก้าสำนัก ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้นะคะใบนี้เป็นเลขคนไทยบ้าน แนวทางรัฐบาลไทย ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหก เลขชุดสามตัวงวดนี้มี สองแปดห้า และ เจ็ดหกแปด ส่วนชุดคู่โต๊ดบนล่างงวดนี้มี ห้าแปด หกแปด สองศูนย์ ศูนย์ห้า และ เจ็ดสอง แนวทางเลขเด็ดจากคนไทยบ้าน ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้เลยค่ะเลขใบเขียว แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหก ใบนี้เป็นใบของแท้นะคะ เลขชุดสองตัวบนล่างงวดนี้ มี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง หกห้า และ สามศูนย์ แนวทางเลขเด็ดจากแอดใบเขียวใบนี้เป็นเลขอาจารย์อินตาเพชรใจแสง แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหก เลขชุดสามตัวเต็งโต๊ดงวดนี้ให้เน้น ห้าหนึ่งแปด และ ห้าสองเจ็ด ส่วนชุดรองงวดนี้มี เจ็ดสี่เก้า และ เจ็ดสี่ห้า ชุดสองตัวบนงวดนี้มี เจ็ดสอง เจ็ดห้า หนึ่งห้า แปดห้า เจ็ดเก้า และ แปดหนึ่ง ส่วนชุดสองตัวล่างงวดนี้มี สองห้า หนึ่งห้า และ แปดห้า แนวทางเลขเด็ดจากอาจารย์อินตาเพชรใจแสง ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้เลยค่ะใบนี้เป็นเลขแอดหยกครุฑ แนวทางรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าทั้งบนและล่างตรงๆ เจ็ดสาม สถิติที่ผ่านมาก็แม่น เดินดีต่อเนื่องยังไม่หลุด ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่หนึ่งเมษายน หกหก เลขชุดสองตัวบนงวดนี้มี สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด และ ห้าเก้า ส่วนชุดสามตัวเต็งโต๊ดงวดนี้มี ศูนย์สี่เก้า หนึ่งสี่เก้า สองสี่เก้า และ เจ็ดสี่เก้า เม็ดเดียวอัดหนักๆงวดนี้ให้เน้น สี่เก้า เน้น สี่เก้า แนวทางเลขเด็ดจากแอดหยกครุฑ ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้เลยค่ะ ใบนี้ให้แม่นใบนี้เป็นเลขอาจารย์โกยบ้านไร่ แนวทางรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าบนตรงๆ เจ็ดสาม ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่หนึ่งเมษายน หกหก เด่นบนงวดนี้ให้เด่นห้า เด่นเจ็ด ชุดสองตัวบนงวดนี้ มี หนึ่งห้า สองห้า สี่ห้า หกห้า หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สี่เจ็ด และ หกแปด ชุดสามตัวเต็งโต๊ดงวดนี้ มี สองหนึ่งห้า หกหนึ่งห้า สองหนึ่งเจ็ด และ หกหนึ่งเจ็ดส่วนชุดล่าง เด่นล่างงวดนี้ให้เด่นห้า เด่นสาม ชุดสองตัวล่างงวดนี้ มี หนึ่งห้า สี่ห้า เจ็ดห้า เก้าห้า หนึ่งสาม สี่สาม ห้าสาม และ เก้าสาม ชุดที่เน้นจะอยู่ในรูปวงกลมสีแดงนะคะ ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้เลยค่ะ ใบนี้ก็ให้แม่น ปิดท้ายกันที่ใบนี้ค่ะ หวยลุงแป้น แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งเมษายน หกหก เลขชุดสามตัวงวดนี้มี หกห้าหนึ่ง เจ็ดหกสาม และ สี่หนึ่งสาม ส่วนชุดคู่โต๊ดบนล่างงวดนี้มี ห้าหนึ่ง เก้าสาม สองเก้า และ สี่สาม แนวทางเลขเด็ดจากลุงแป้น และนี่ก็เป็นแนวทางเลขเด็ดเลขดัง จากหลายสำนักหลายอาจารย์ที่ป้าได้คัดสรรนำมาเสนอในคลิปนี้ หากคุณผู้ชมชื่นชอบตัวเลข สามารถนำไปพิจารณา นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้เลยนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเลขเด็ด จากทุกสำนัก ทุกอาจารย์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ